สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิครับ คุณป้าคุณลุง ขั้นตอนแรกแม่จ๋าจะฝึกน้องให้นั่งสมาธิก่อน
ต้องนับใช่ไหมครับ
นับ เออ เอา ท่องในใจนะลูก
นับหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามใช่ไหม
หนึ่ง สอง สาม หลับตา สมาธิ สมาธิก่อน เดี๋ยวแม่จะพาสวดมนต์ แม่ก็สมาธิเหมือนกันนะนี่ ต่างคนต่างสมาธิ หลับตา แม่ก็จะท่องพุทโธในใจ
หลับตาสิแม่ก็แม่ แม่ พุทโธด้วยคือแม่
ท่องในใจลูก เอาหลับตาแล้วก็ท่องในใจ อ้าว พร้อมกัน สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน สมาธิถึงจะนิ่ง 1 วินาทีก็เป็นบุญค่ะ แม่ก็อยากจะฝึกน้องไว้เนาะ ทีนี้ลืมตาได้แล้วก็สวดมนต์ลูก
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กา
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ
กราบ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
กราบพระพุทธ กราบพระธรรม พูดด้วยลูก กราบพระสงฆ์ กราบบิดามารดา พูดด้วย ห้ากราบ ผู้มีพระคุณ สาธุ ทีนี้ก็จะเป็นการให้พร นี่คือกิจวัตรประจำวันของแม่จ๋า ที่พาน้องสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิก่อนนอน ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการแม่ให้พรค่ะ แม่ให้พร น้องก็จะเอานั่งนิ่งๆ สิ แม่จ๋าจะให้พรเร็ว นั่งนิ่งๆ พนมมือไว้ แหงนหน้าให้คุณป้าคุณลุงดู เออ ตั้งไว้ สาธุ ขอให้ลูกแม่เป็นเด็กดี มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด เป็นเด็กกตัญญูรู้คุณ เชื่อฟังคำสอนของแม่ของพ่อแม่ นั่งดีๆ ลูก นี่คือการสอนของแม่จ๋าค่ะ จะปฏิบัติแบบนี้แทบทุกวัน ทุกวันเลยค่ะ คือสวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็จะให้พรน้องก่อนนอนค่ะ ขอให้ลูกแม่เป็นเด็กดี เดินทางไปไหน นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ ก็ให้แคล้วคลาดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ไปไหนก็มีแต่คนฮัก คนอุปถัมภ์ค้ำชู คนเอ็นดูนะลูก เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรง เลี้ยงง่ายๆ อย่าไข้อย่าไอ เด้อคนคุณของแม่จ๋า สาธุ แล้วก็อวยพรให้ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อะไร พูดไปที่ พนมมือ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
พนมมือ มีอะไรอีก มีเงิน
สีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเจ็บ
สาธุ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณครับที่ลูก ขอบคุณครับ บอกสิลูก บอกสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะครับ
ครับ
พูดด้วยสิลูก
สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย